ที่นี่มันที่ไหนนะ
ที่นี่เหรอ
เฮ้ยแกเป็นใครนะ
ที่นี่ก็คือ
อย่าบอกด้วยว่าคนที่เดียวนะ
ใช่ใช่เป็นคนที่แล้ว ที่นี่คือลานประลองนะ
เฮ้ยแล้วแกชื่ออะไร
พูดมากว่ะ
อ้า
เอาของไปซะ แต่นายสู้กับข้า มา
เอาไปฉันไม่เอาหรอกไปละ
แน่ใจ อย่า เอาเลย
เข้าไป
ฮึบ ฮึบจะได้กัดแก อย่ามา
มาสิ ไอ้ทำไมตีมันไม่เข้าเลย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้อตอนนี้เวลาตีสี่เฮ้อที่มันที่ไหนอะแกเป็นใครอะ
ฉันก็คนเดิม
คนเดิมคนไหนวะ
ที่ที่ฉันประลองกับนายล่ะ
ไม่รู้จักพอดีดื่มนมไป
เจ็บ นี่แหละต่อยไป
ไหนวะต่อยยังไงอะ
ต่อยต่อยไม่เข้า เออ
อ้อ
นักโทษตื่นกันทุกคน
เฮ้ยใครพูดวะ ตื่นแล้วครับ
ไป
ไม่พร้อมออกครับขอหลับต่อครับมันยังไม่เช้าครับ
หยุด
อ่าอยู่นะครับ
เร็ว เร็ว
อุ้ยอย่าตีผมครับผมเป็นคนดีครับเดี๋ยวผมปิดเองไม่ต้อง
ออกมา ไปเข้าแถว
มาเข้าละเข้าห้องต่อ
อยู่ดีๆ
จะหลับครับแค่นี้นะครับ
ได้ งั้นวันนี้ไม่ต้องกินข้าว
โอ้กินก็ได้ครับ
ข้าวเช้า
ต่อครับ
ว้าว ดีดี
ดีๆนะครับอุ้ย
เข้าแถว
คุณทหารฝากมา
แกชื่ออะไร
ชื่อว่าไมค์ครับ
เอาเหรอมันชื่อคุณคุณนะชื่อนายล่ะ
ชื่อบูมครับ
ไม่อ๋อ
เอาข้าวมาให้เด็กเลยครับหิวแล้ว
งั้นก็ ไปโรงอาหารได้
ไม่ไปครับ
ไปกินไก่สดๆก็ได้
จะออกกำลังกายครับ
เออเออ
เอาเอา
จะออกกำลังกายก็ออกไป
แล้วใครมันทุบประตูเนี่ยครับ
ออกก็ออก
เอ้ย กินข้าวกันดีกว่าครับไปละ
อาหารมีนิดเดียวนะ จะแย่งกันผมบอกว่ายังไงนะ ผมบอกว่าอย่าแย่งกัน ไม่ฟังไม่ฟัง
เฮ้ย เฮ้ยผมรู้แล้วผมจะเด็กผมจะกินอะไร
ไม่ฟังกัน
เฮ้ยนี่ไงกินไข่ต้มดีกว่าอร่อย
อ่ะ ถ้ากินเสร็จแล้วมา
หัวหน้าครับหัวหน้าครับ
ไอ้หัวหน้ามึง นักโทษ เข้าห้องอ่ะ
มาเรียครับ
ใจเย็นทุกคนไม่ต้องกลัว เข้าไม่ได้วะ อ่ะ ฟ้องเฮียอะไรไม่รู้ ลายนักโทษเข้ามาเลยนักโทษ
<laughs> ผมไปแล้วไม่อยู่แล้ว
วอร์มวอร์มวอร์มร่างกายในการวิ่งเอาคนปากตัว
โอเคครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่มอง ไม่มองกันไม่ได้ไปผมมองเนี่ยไป ผมขี้เกียจอะยอมไปยอมไป เฮ้ยกินไก่ดีกว่ามันมาเลยดาวคูณสองอุ้ย ครูมีคนตีผม ครูครับมีคนตีผมครับเอาเลยมันจะไม่ตีผมไล่หาพ่อผมเหรอ เออคำหยาบเกินไปครับ
ทำไมครับ
เฮ้ย กูขี้เกียจอ่านเลยครับ เร็วกระโดด เวลาปักบัวครับกระโดดกระโดดปักบัวอยู่ครับเวลาปักบัวผมปักบัวอยู่เมื่ออ่าก็ได้ครับอย่าไปไม่เป็นไรครับอยากปักแตกเลยไปกันเลย มา
เอ๊ะ
คนแรกมันไม่ผ่านต้องดูฉันขึ้นไหมไปขึ้นไหมไม่ได้อาจารย์ก็ขึ้นไปก่อนดิขึ้นไปหาพระอาทิตย์นู่นเลยได้
มันมีแป๊บนึงแน่
ขึ้นไปหาพระอาทิตย์เฮ้ยเฮ้ยผีผี ขึ้นไปก็แค่ผีตัวน้อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปโกงเขาคุณสี่แล้ว อาจารย์ไปอาจารย์ไป ก็แค่ผีตัวน้อยอย่าไปกลัว ชีวิตเรามันสดใสเดี๋ยวเดี๋ยวแนวแนวแนวอะไรดีวะแนวต่อไปเนี่ย เฮ้ยผมผมอยากกลับแล้วอาจารย์ขี้เกียจ ไม่อยากเข้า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 อันนี้เอาแบบโรงเรียนนะโรงเรียนเป็นแต่เป็นคุกทำไมกูกระโดดไม่ได้วะ กระโดดเสร็จผ่านผ่านไม่ผ่านผมจะไปผมจะไปอีกห้องนึงมาละ
เขีย
เหมือนกันนะ
ผมจะเอาคันโยกไปไปอีกห้องนึงผมอยากรู้มันเป็นห้องอะไร
อืม
อาจารย์ครับไม่มีอะไรครับอย่าบินมาครับเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยผีเฮ้ยสไปเดอร์แมน นี่เลือดใครครับเนี่ยเลือดไก่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ห้องนี้มันมีอะไรเหรอ
โนสนะ
อยากลองดูเข้าไปดู โอ้รู้ละห้องอะไร ไอ้ไม่ เอา เอา จานดู
เป็นไรไหม เอาวะเอาไปไม่ได้วะ
ดูดูดูจานจานดูผมก่อน
ฮะ ฮะ นี่ใครเนี่ย
อันนี้ทุนไม้ครับ
มึงวางวาเรีย
เฮ้ย ออกมาคนนี้ออกมา
ไอเตอร์มึงวางวาเรียมึงรู้ไหม
เอา
มึงวางบล็อกวาเรียมึงขังกูไว้เนี่ย
ขัง
เอาเอากูขังมึงหรอก
ใช่
ไหนวะ
มึงขังกูอ่ะกูเรียนไม่ได้เลย
เอาเหรอ
เออบล็อกวาเรีย
อ้าวไอ้เหี้ย
เออว้าววาเลียเฮีย
ออกมา
เออครูครับครูครับผมอยากรู้อะไรอย่างหนึ่งครับ
อะไรอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับไปละ
ไปจบคลิปเถอะ
ไม่จบครับมันยังขอขอขออีกสักพาดดิขอหลับแป๊บ อยากหลับ
กูให้เลือกนะ ระหว่างคุกกับโรงเรียนจะเอาอะไร
กดคาบ
คุกก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยออกไปไปไปมามามานี่มา
คุณอะ ไม่เป็นเราแล้วพวกนายอะ
ไม่ไม่ไม่มานี่มานี่มานี่นายจะหนีฉันไม่ได้นะ เราเราต้องไปเฮ้ยเอ้ยมานี่มานี่
แล้วกูจะระเบิดแบบทิ้ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่ามึงอย่า
แม่มึงอ่ะไอ้สัตว์
ไม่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 นี่มานี่เราเราซุบซิบกันก่อน
มึงอัดคลิปอยู่หรอวะ
ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ ทำให้ครูเข้ามา มานี่ไปไหน จะไปไหนนี่ <laughs> ขโมยฐาน <laughs> มานี่ก่อนไหมมานี่มานี่ มานี่มานี่เรามาซุบซิบกันตรงนี้ เฮ้ยเราเราจะปักกว่าเราจะปักกว่าไปตรงนู้นแล้วก็กระโดดออกกำแพงนี่เลยไปไปกัน โอ้ผมขอปักกว่าก่อนนะ
โอเค
ครูไปไหนเนี่ย โอ๊ยปากว่าเรื่องนี้มันชำนาญมากครูไม่ง่ายไม่ต้องตัดต่อแต่ขี้ค้าน ไม้ไปได้ไง คุณไปได้ไง ทำไมมันไอ้บูมกับได้หนึ่งชุดแล้วอ่ะแต่ได้มันที่กันไปหน้าจอมันอืดเออใช่ไอ้บูมกับได้ชุดแล้วไปแล้วเดี๋ยวจาน
ออกคุกละไป